ค่ะสวัสดีค่ะ ที่สี่นะคะ ก็คือต่อจากคาบที่แล้วนั่นเอง เดี๋ยวเราก็จะมา ดู
ดู อันนี้เดี๋ยวลองทวนอันนี้นะคะ ถ้าเวกเตอร์ เอ บี ก็ต้องเลื่อน นี้นะ ถ้าฝั่งแกนตั้งก่อนก็จะไปข้างบนสามหน่วย แล้วก็ค่อยไปทางขวาสี่หน่วยเนาะ โอเค หรือถ้าเป็นเวกเตอร์อีกแบบนึง อ่ะ อันนี้เอาวิธีที่หนึ่งบ้างก็คือเอาทางแกน x ก่อน ก็สองหน่วย แล้วก็ลงข้างล่างตามแนวแกน y สี่หน่วยใช่ไหมเพราะว่าวันนี้เราจะมาวาดภาพที่เกิดจากการเลื่อนขนานโดยเวกเตอร์ในระบบพิกัดฉากกันค่ะ นะคะ วันนี้ก็คือเราจะทำแบบฝึกหัดอีกอันนึงที่เป็นการวาดภาพที่เกิดจากการเลื่อนขนานด้วยเวกเตอร์ที่กำหนดให้ ตัวอย่างแรกนะคะ เราเขาให้เลื่อนไปทางขวาห้าหน่วยลงล่างสามหน่วย เขากำหนดรูป A เป็นรูปต้นแบบมาให้ ซึ่งก็คือรูปสามเหลี่ยม เราจะเห็นว่ามันไม่มีจุดไม่มีอะไรเลยใช่ไหมคะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้อง กำหนดจุดขึ้นมา เพื่อที่จะเอาไปเลื่อนเรากำหนดชื่อ เราก็จะไม่งง ตอนที่เราเลื่อน แต่ถ้าเราไม่กำหนดนะ เราก็จะงง อ่ะ อันนี้จากจุด A เลื่อนไปก็ต้องเป็น A prime ต่อมาอันนี้เป็นจุด B อ่ะ B อันนี้เป็นจุด B B นะไปทางขวาห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้ว B ก็ลงล่างสาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็กำหนดชื่อ B เป็น อะไรคะ จาก B ที่เลื่อนแล้ว B prime prime Optimus Prime รู้จักไหม อย่างนั้นอะ แล้วต่อมาก็จุดสุดท้าย A B แล้วก็ C เนาะ A B C เราก็จะเลื่อนจุด C ไปทางขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเราก็จะลงล่าง สาม หนึ่ง สอง สาม จากจุด C เลื่อนแล้วต้องกลายเป็น C prime โอเค พอวาดได้เสร็จสิ่งที่ต้องทำคือ ลากเส้น เชื่อม ลากเส้น เชื่อม แล้วก็ลากเส้นนะคะ เปลี่ยนสีดีกว่า นักเรียนใช้ปากกาสีแดงก็ได้นะคะ ตอนที่นักเรียนทำมันจะได้แตกต่างจากรูปต้นแบบ ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเลื่อนขนานแบบ เลื่อนไปทางขวาห้าหน่วยแล้วก็ลงล่างสามหน่วย ทีนี้มันมีอีกอย่างนึงที่ครูลืมพูดไปในคาบที่แล้วก็คือ ถ้าเป็นระบบพิกัดฉากมันก็จะมีคู่อันดับเกิดขึ้น ในหนังสือเรียนเราเนี่ยเขาไม่ได้เน้นอ่ะเขาไม่ได้เน้นเรื่องคู่อันดับหรืออะไรอ่ะเขาแค่ให้นักเรียนวาดรูปเลื่อนนะ ถ้าเป็นในหนังสือเรียนหน้าเจ็ดสิบสองอ่ะ แต่ทีนี้ บังเอิญข้อสอบโอเน็ตข้อสอบแข่งขันต่างๆ มันมักจะออกเป็นคู่อันดับ ในการเลื่อนขนานก็มักจะไม่ค่อยมีรูปให้เท่าไหร่ ก็มีแต่โจทย์ให้ว่าเลื่อนขนานเท่าไหร่แล้วให้เราหาคู่อันดับ ดังนั้นครูก็จะต้องเน้นย้ำเรื่องนี้กับนักเรียนนะคะ โดย ระบุ คู่อันดับ A ก็จะเป็นคู่อันดับลบสอง หนึ่ง B หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ฝั่งซ้ายของแกนก็คือลบสี่แล้วก็ขึ้นมาข้างบนหนึ่ง สอง สาม สี่ก็เลยเป็นลบสี่ สี่คู่อันดับเนี่ยเราจะอ่านค่า x ก่อนแล้วค่อยอ่านค่า y นะคะทีนี้ก็จะมาดูคู่อันดับ C คู่อันดับ C ก็คือตรงนี้พอดีก็จะเป็นลบสี่ขึ้นไปหนึ่งก็จะเป็นคู่อันดับลบสี่ หนึ่งต่อมาเราก็จะมาดูหลังจากที่มันเลื่อนขนานแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ A prime คือ สามลบสองนี่นะอยู่ฝั่งขวาของแกนก็หนึ่ง สอง สามลงล่างหนึ่ง สองก็จะเป็นสามลบสอง B prime หนึ่ง หนึ่งก็คือ x ก็เป็นหนึ่ง y ก็เป็นหนึ่งและสุดท้าย C prime C prime x เป็นหนึ่งเนาะอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ลงล่างสองก็คือ y เป็นลบสองค่ะมาเริ่มกันต่อนะคะที่ตัวอย่างที่สองรูปก็จะอลังการงานสร้างจริงค่ะนักเรียนอันนี้ก็หนึ่งเหลี่ยมสองเหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมไปเลยค่ะเขาบอกให้เลื่อนไปทางซ้ายหกหน่วยแล้วก็เลื่อนขึ้นบนสี่หน่วยนะคะข้อนี้ครูก็ไม่ลืมที่จะตั้งชื่อจุดให้เรียบร้อยและนักเรียนถ้าสมมติเราเจอรูปที่เขาไม่ได้ตั้งชื่อจุดให้อย่าลืมตั้งชื่อจุดนะคะเพราะว่ามันจะงงมากถ้าเราไม่ตั้งชื่อจุดต่อมาเราก็เลื่อนทีละจุดจะเลื่อนจุดไหนก่อนก็ได้เอาจุดที่ใกล้มืองั้นครูเอาจุด T แล้วกันนะคะจุด T ไปทางซ้ายหกหน่วยก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็ขึ้นบนอีกสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลื่อนอันนี้หนีก่อน เลื่อนหนีก่อน เลื่อนนี้หนีก่อน อ่ะ อ่ะเราก็จะเลื่อนขึ้นไปตรงนี้เราเลื่อนจุด T มาใช่ไหมก็ต้องเป็น T prime T prime แล้วเราก็ไปเอาอีกจุดมาเอาจุด U ไปทางซ้ายหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็ขึ้นบนสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้คือเลื่อนแบบ เลื่อนแบบซื่อๆเลื่อนแบบไม่มีเทคนิคอะไรเลยเลื่อนแบบจับเลื่อนจับเลื่อนนะนักเรียน แต่ถ้าเลื่อนแบบ โกงๆหน่อยก็ดูแบบนี้นะจากจุด U อันนี้ U prime ใช่ไหมคะงั้น U ลงมาหา V หนึ่ง สอง สามงั้น V prime ก็น่าจะลงมาจาก U prime ใช่ไหมคะหนึ่ง สอง สามอันนี้คือเลื่อนแบบโกงๆเลย แต่ถ้าไม่โกงก็ลองนับดูอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่เห็นไหมตรงกันเป๊ะเลย อันนี้ก็จะเป็น D prime แล้วก็ ลัดๆอีกนิดนึง D อยู่ฝั่งนี้ R อยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมคะหนึ่ง สอง สามเราก็นับไปเลยหนึ่ง สอง สามจบเลยเนี่ยง่ายไหมง่ายอยู่ R prime เหลือจุด S นะคะ สมมติจุด S เรากลับมาเป็นคนดีแล้วเราก็หนึ่ง สอง สาม ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้นะ อันนี้เลื่อนไว้ฝั่งนี้แล้วกัน จาก S ก็ต้องเป็น S prime แล้วหน้าที่ต่อมาคืออะไรคะเราจะค้างจุดไว้ลอยๆวงๆอย่างนี้ไหม คำตอบคือไม่ เราต้องทำยังไงคะทำยังไงคะติ๊กตักติ๊กตักเราต้องเชื่อมจุดนะคะนักเรียน คือเราต้องลากเส้นเชื่อม ตึง โอเค ตอนนี้เราก็ได้ภาพที่เกิดจากการเลื่อนขนานรูป A ไปทางซ้ายหกหน่วยแล้วก็ขึ้นบนสี่หน่วยเป็นที่เรียบร้อย งานต่อมาของเราที่เราต้องทำคืออะไรคะ ลงจุดคู่อันดับนั่นเองค่ะ อ่ะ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  หยุดก่อนแล้วกัน มา พอเราวาดรูปเสร็จก็ไม่ลืมที่จะทวนเรื่องการหาคู่อันดับของเราอีกรอบนะคะ ถ้านักเรียนทำเองเนี่ยนักเรียนก็ต้องดูค่า x ก่อน สมมติเราจิ้มที่จุด s ค่า x บนแกน x นักเรียนก็ต้องรู้ว่าจุดเนี้ยอยู่ตรงเลขอะไร เลขอะไรคะ ถ้าอันนี้เป็นห้า อันนี้ก็ต้องเป็นหก แล้วมันมีการเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงไหม เนี่ยไม่มี แสดงว่าค่า y ก็ไม่มีเหมือนกัน ดังนั้นมันก็จะเป็นคู่อันดับหกศูนย์ อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นคู่อันดับหกศูนย์เอามาฝั่งนี้ค่ะมันว่าง ใช่ไหม ก็ไม่ว่างเท่าไหร่นะ คู่อันดับหกศูนย์เป็นใหญ่ตรงนี้เนี่ย เอาสักนิดหน่อย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นคู่อันดับหกศูนย์ ต่อมา S T T อยู่ตรงเลขห้า x เป็นห้า y ขึ้นหรือลง ขึ้น ขึ้นเท่าไหร่ ขึ้นหนึ่งแสดงก็ต้องเป็นคู่อันดับห้าหนึ่งแน่นอนเลย ต่อมา S T U U อยู่ตรงเลขอะไร ก็ลองดูซิ อันนี้ห้า อันนี้ก็ต้องหก อันนี้ก็ต้องเจ็ด แล้วก็แปด แปดขึ้นไปหนึ่งแสดงว่าเป็นคู่อันดับ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยแปดหนึ่ง แล้ว S T U แล้วก็ B อันนี้อยู่ตรงอะไรอ่ะห้า หก เจ็ด แปด แปด แล้วก็ลงหนึ่ง สอง แสดงว่าต้องเป็นคู่อันดับแปดกับลบสอง เช็คเพื่อความชัวร์ คู่อันดับแปดลบสอง ไม่มีที่อยู่อ่ะไม่ต้องดูนี้แล้วกันเนาะ อ่ะคู่อันดับแปดลบสอง ต่อมาตัวสุดท้ายคือตัว R อยู่ตรงเลขห้า แล้วก็ลงมาสองก็จะเป็นห้าลบสอง ต่อมาเราก็เทียบกันตัวต่อตัวเลยเนาะ S เนี่ย S prime แกน x อยู่ที่ศูนย์ ตรงนี้คือศูนย์นะ เราต้องหาแกน x ก่อนถูกไหม แกน x ด้านอยู่ตรงเลขศูนย์เนี่ย เนี่ยอยู่ตรงเลขศูนย์ แล้ว y ล่ะขึ้นไปเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็เป็นคู่อันดับ x ก่อน ก่อน x คือศูนย์ y คือสี่ ตรงนี้ค่ะลูกสาวเขาโอเค โอเค P อยู่ตรง x เป็นลบหนึ่งเนาะ เนี่ย x เป็นลบหนึ่ง y เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็น่าจะเป็นคู่อันดับลบหนึ่ง ห้า ต่อมา u u อยู่ฝั่งขวาก็เป็นบวกเนาะ บวกสอง แล้วก็ขึ้นไปเท่าไหร่ ห้า ก็จะเป็นคู่อันดับสองห้า แล้วต่อมา S prime P prime U prime V prime อยู่ตรงสองสองหรือเปล่า ใช่ เอาบัง มา แล้วก็ ตรงนี้ลงตรงนี้ลงแล้วกัน V ผ่านไปแล้วก็ R อยู่ตรงลบหนึ่งสอง โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ข้อที่สามโจทย์ไม่ได้ให้รูปมา แต่ว่าให้เป็นพิกัดเป็นคู่อันดับของรูปต้นแบบมานะคะ ก็ถ้าจากโจทย์เนี่ยเขาให้เราเลื่อนรูปเลื่อนขนานรูปสามเหลี่ยมที่มีจุดยอด A ศูนย์ หนึ่ง B สาม ศูนย์ และคู่อันดับ C สี่ลบสาม ให้เลื่อนไปทางซ้ายห้าหน่วยแล้วก็ขึ้นบนสามหน่วยใช่ไหม สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องวาดรูปไอ้พวกนี้ออกมาก่อน A คู่อันดับศูนย์ หนึ่ง หมายความว่า x เป็นศูนย์ x เป็นศูนย์เริ่มที่แกนแกน y นะคะ x เป็นศูนย์คือตรงนี้ y เป็นหนึ่ง หนึ่งคือขึ้นถูกไหมขึ้น ได้และคู่อันดับ A ต่อมาคู่อันดับ B สาม ศูนย์ ก็คือแกน x เป็นสาม ตรงนี้ศูนย์ใช่ไหมแกน x ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้สอง ตรงนี้สาม แกน y เป็นศูนย์หมายความว่าอะไร ก็คือไม่ได้ขึ้นหรือไม่ได้ลงแสดงว่าอยู่ตรงนี้ ก็เป็นจุด B สาม ศูนย์ แล้วก็ อ๋อนี่ ครูทำให้ดูดีกว่า B สาม ศูนย์ เออ นี่นี่ทำแบบนี้ปกติเขาทำแบบนี้กัน เอ้าภาษาอะไรอยู่ก็ไม่ดู A ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง อืม นี่นะลืมลืมเคาะลืมเคาะ A ศูนย์ หนึ่ง B สาม ศูนย์ แล้วก็ C อันนี้สามละ อันนี้สี่ C สี่ลบสาม หนึ่ง สอง สาม แต่เราทำเหมือนเดิมนะ เราเขียนชื่อมันไปเลย C C เอ้ย เอ้ย C สี่ลบสาม โอเค โอ้ยแยกไปแยกมาไม่เสร็จสักที อ่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็ได้รูปต้นแบบแล้วเนาะ รูปต้นแบบเป็นสีดำ โอเค โอ้เป็นสีดำได้ดีกว่า อืม ต้นแบบแล้วนะคะ สีดำ แล้วเราก็เลื่อนขนานไปทางซ้าย ห้าหน่วย แล้วก็ขึ้นบนสามหน่วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ อันนี้คือ A ไป คู่อันดับเท่าไหร่ก็นับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลบห้า ขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ลบห้า โอเค ต่อมาก็เป็นจุด B หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปทางซ้ายห้า แล้วก็ขึ้นบนสาม หนึ่ง สอง สาม B ก็ต้องเป็น B prime B prime อยู่ที่หนึ่ง สองคือลบสองขึ้นบนไปสามหน่วยนี่นะคะแล้วสุดท้ายก็คือจุด C หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สามแล้วเราก็ชื่อจุดลืมลืมใส่ลืมลืมบอกว่ามันชื่อจุดอะไรก็คือจุด C เป็นจุด C prime เนาะจุด C prime อยู่ที่แกน x เป็นลบหนึ่งแกน y ไม่ได้ขยับขึ้นหรือขยับลงก็คือศูนย์โอเคสำเร็จแล้วนะคะสำหรับการเลื่อนขนานตามเวกเตอร์ที่เขากำหนดให้พร้อมกับระบุพิกัดด้วยนะคะทำให้ดูก่อนแป๊บนึงสุดท้ายของวันนี้นะคะก็คือฝึกทำนักเรียนตามนักเรียนจะเป็นทำนะคะทำสองข้อนะคะหมายเหตุนักเรียนต้องทำแบบฝึกหัดนี้ลงในกระดาษกราฟเท่านั้นนะแบบฝึกหัดนักเรียนก็จะมีสองข้อนะคะก็คือครูไม่วาดรูปให้ด้วยครูให้วาดรูปเองด้วยอย่าลืมนะคะวาดรูปต้นแบบด้วยวาดรูปต้นแบบเสร็จแล้วก็เลื่อนขนานเลื่อนขนานเสร็จแล้วก็ระบุพิกัดด้วยทำคล้ายกับตัวอย่างที่สามที่เราทำกันเมื่อกี้นะคะโชคดีนะคะสองข้อสู้ๆน่าจะได้เนาะเสร็จแล้วก็ส่งในไลน์ของเราได้เลย